คุณผู้ชมคะเยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้ค่ะสรีพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าป่านะคะ เข้าแบบดงป่านิดนึงเพราะว่าวันนี้เนี่ยกองละครเรื่องอาชญาโกงสองค่ะเขามีซีนสำคัญค่ะ ไม่รู้ว่าสำคัญยังไงนะคะ แต่ข้างหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าว้ายตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าในซีนนี้นะคะก็จะมีพระนางของเราเลยนะคะทางน้องแพรแล้วก็พี่ไต้ฝุ่นด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะแบบลุ้นกันว่า เอ๊ะต่อไปเนี่ยคุณราเชนจะยังไงนะคะ ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แล้วก็ความเข้าใจของเขาเนี่ยเขาจะเข้าใจซึ่งกันและกันหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังแล้วก็ไปคุยกับนักแสดงกันค่ะไปค่ะ
หน้าตาเคร่งเครียดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าอากาศมันร้อนแดดมันจ้าหรอกนะคะสำหรับนักแสดงสาวเอมสัทธิดาหรือแก้วในละครเรื่องอาชญาโกงสองแต่เพราะนี่คือซีนที่เจ้าตัวกำลังอินกับ character บทบาทที่ต้องจริงจังค่ะโดยมากับผู้ช่วยอย่างหลิวหรือแพรแพรวพันนารายพอเดินไปถามเจ้าตัวว่าเอ๊ะทำไมฉากนี้เนี่ยน่าจริงจังเคร่งเครียดขนาดนี้เจ้าตัวก็บอกว่าไม่อยาก spoil เลยค่ะเพราะว่าซีนนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะถ้ารู้ไปเนี่ยจะไม่ลุ้นนะ
หลังจากที่ประจนภัยขับรถกลางแดดกลางแจ้งซีนนั้นยังไง
ค่ะ มาทำอะไรในป่าคะคุณ <laughs>
เออเธอทำอะไรฉันน่ะต้องถามเธอ
ว่าแก้วมาทำอะไร
เออ
ใช่ไหมคือเรื่องราวของอาชญาโกงสองค่ะมันค่อนข้างเข้มข้นมาก แล้วมันก็จะมีซีนที่เราจะต้องแบบไล่ล่าตามหาความจริงอะไรแบบนี้
อืม
มันก็ตามไปตามมาก็พาเรามาอยู่ตรงนี้
อืม อ่ามันคือการแบบเป็นบทสรุปอะไรยังไงคะในฉากนี้
อ่า จริงๆ ฉากที่ถ่ายวันนี้เป็นตอน สิบสอง แต่ก็ไม่อยาก
อืม
spoil เยอะเนาะมันก็จะเป็นเหมือนบทสรุปแล้วก็บทคลี่คลาย
อ่า
เรื่องราวที่เราตามหามาว่าเอ๊ะใครที่เป็นคนร้าย
เออ
ใครที่เป็นสายให้คนร้าย
เออ
อะไรแบบนี้ก็จะหาคำตอบด้วยกันในตอน สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง
อุ้ยตายแล้วคือว่าคุณราเชนจะต้องปลอดภัยต้องรอดใช่ไหมเรื่องเนี้ย
อันนี้ตอบไม่ได้
นิดนึงสิ
<laughs> อาจจะต้องผิดหวัง
นั่นสิราเชนซึ่งรับบทโดยพี่ไต้ฝุ่นกนกฉัตรสรุปแล้วจะรอดไม่รอดดูได้จากฉากนี้ค่ะดิฉันเนี่ยออกมา spoil แล้วนะคะจากเหตุการณ์เนี่ยหลิวนั่นแหละเป็นคนจ่อปืนใส่ราเชนเห็นภาพแบบนี้แล้วสรุปคู่นี้จะลงเอยยังไงเนี่ย
ลึกๆเรารู้สึกว่าไม่เอาเขาเลยหรือเปล่าหนูว่าจริงๆหลิวไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
อืมตอนตอ่นที่เขาอยู่ในคุกเธอไปเยี่ยมเขาบ้างไหม
ใช ไม่ได้ไปเลยค่ะ แต่ว่าไป <laughs> เขาเราโกรธเขาอยู่นะ
เธอจะโกรธเขาจะจะแค้นเขาขนาดนั้นเลยหรอหลิว
อันนี้เป็นคนคนไม่ดีคนไม่ดีคนไม่ดี
ใช่ คนไม่ดีอะเขาเขาเป็นคนไม่ดีไงคะ
แต่ว่าคืออย่างที่แพรวบอกอะครับว่า คือสองตัวเนี่ยละครสองตัวเนี่ย ความรู้สึกมันล้นมากเลยนะ มันมีหลายความรู้สึกมากเป็น love hate มากๆเลย มันก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองว่าทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่า มันเหมือน คนมันเหมือนกันอะมันเหมือนกันมากอะ มันเหมือนกันมากต่างหากแหละมันเลยรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าแบบ ฉันไม่อยากเป็นอย่างเงี้ย ฉันไม่ยอมรับตัวเองอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละ เธอก็เหมือนฉันนั่นแหละ
ใช่จริงๆเราเหมือนกันแต่แค่ไม่ยอมรับค่ะ <laughs>
สิ่งหนึ่งที่นักแสดงหนุ่มไต้ฝุ่นกนกฉัตรสัมผัสไม่ได้มาเป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้ถึงสองซีซั่นคือความเรียวความสมจริงอะค่ะ คือบางครั้งเนี่ยก็ไม่ต้องมีพระเอกนางเอกในละครก็ได้ แต่พอละครใกล้จบแล้ว ความรู้สึกของไต้ฝุ่นและแพรวรวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยอย่างสาวเอมเนี่ยก็คือความผูกพันค่ะเพราะเดิมทีต้องเจอหน้ากันเกือบทุกวันจู่ๆลาจอปิดกล้องไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกหรือเปล่าเพราะทุกคนผ่านร้อนผ่านฝนไปด้วยกัน
นี่ค่ะเป็นไงล่ะคะเรียวมากเลยค่ะดิฉันไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่าจะมาทำอะไรกันบ้างคะตอนฝนตกเมื่อกี้นี้คุยอะไรกันบ้าง
คุยไปเรื่อยเปื่อย
ไม่เปื่อยครับ
เมามอยค่ะ
เออ
คุยว่าเราจะเราจะถ่ายกันยังไงดีครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราคุกเข่าไปแล้ว
เออ
ตอนนี้พื้นเปียกแล้ว
รอบนี้เราจะจมลงไปเลยค่ะ <laughs> เราคุยอีกรอบ
เอ อมีซีนคุกเข่านี่ทำไงดีคราวนี้
เขาเขาทำอะไรกันคุกเข่าทำอะไร
เออ
เอ้ยเรา
เอ้ย เอ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
เออ
ท่ามกลางหลุมศพ
เอาเออ
ก็
จะโรแมนติกหน่อยไม่ได้เลย
มาถึงก่อนหมายถึงว่าแบบมันมาถึงจุด turning point ครับ
อ๋อ turning point
เมื่อ อย่า for the fire เฟ
เออ
อะไรอะ
คุณผู้ชมคะเตรียมพบกับบทสรุปของอาชญาโกงสองดูกันยาวๆห้ามพลาดศุกร์ที่ห้าเสาร์ที่หกและอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมนี้เสนอเป็นตอนจบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเรามีนัดกันผ่านหน้าจอ ThaiPBS นะคะ อาซูรีมามะ ThaiPBS รายงาน